สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะสำหรับปัญหา PM 2.5 ค่ะ ในจังหวัดทางภาคเหนือถือเป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่มากเลยนะคะ ช่วงปีหลังๆมานี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ 9 จังหวัดทางภาคเหนือค่ะ ได้พยายามที่จะร่วมมือกันในการลดการเผาในที่โล่ง เพื่อที่จะป้องกันปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็เป็นนโยบายของทางสสสที่ลงพื้นที่และทำในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
หลายจังหวัดในภาคเหนือมักประสบปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน มีหมอกควันสีขาวจางๆ ปกคลุมไปทั่วบริเวณ หนึ่งในสาเหตุสำคัญมาจากการเผาในที่โล่ง สอดคล้องกับรายงานของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชนพบว่า ปี 2565 พื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบน มีจำนวนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ 17,258 จุด และมีพื้นที่เผาไหม้สะสมรวม 2,376,648 ไร่ ซึ่งทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สภาลมหายใจภาคเหนือ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และจังหวัดลำปาง ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ เครือข่ายลดการเผาในที่โล่ง เพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน หลังจาก MOU ครั้งนี้ได้มีการจัดตั้งเครือข่ายลดการเผาในที่โล่งในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พิษณุโลก ตาก และอุตรดิตถ์ ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดลำปางที่มีค่าสูงทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนในพื้นที่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่ต้องการแก้ปัญหาฝุ่นโดยการลดการเผาในที่โล่งเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ประชุมหาแนวทางวางมาตรการป้องกันเรื่องการเผา ไฟป่า และฝุ่นควัน โดยเน้นการจัดการเชื้อเพลิงอย่างถูกต้อง และขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วนร่วมใจกันงดเผาในที่โล่งเพื่อสุขภาพที่ดีของชาวลำปาง
ในมาตรการต่างๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดการเผานะครับในเรื่องของการที่ป้องกันไฟป่าต่างๆนะแล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของ ประชาชนของเรา สร้างความรู้ความเข้าใจตระหนักรู้ถึงปัญหาพิษภัยนะ เนื่องมาจากการเผาในที่โล่งหรือว่าเผาในเรื่องของ วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเผา
โดยข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษคาดการณ์ว่า ฤดูหนาวในปีนี้จะหนาวนาน อากาศแห้ง ซึ่งเสี่ยงต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 จึงต้องเร่งผลักดันเรื่องการไม่เผาในที่โล่ง และพยายามสร้างความตระหนักถึงปัญหามลพิษทางอากาศต่อสุขภาพของประชาชน ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไปแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ในปีนี้ฮะเราคาดการณ์ว่าจากสภาพอุตุนิยมวิทยาเนี่ยฮะ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยน่าจะหนาวนานแล้วก็แห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยง นะครับในการที่จะมีการสะสมตัวของฝุ่นละอองทำให้เกิดผลกระทบเพิ่มขึ้นนะครับปัญหาหลักอันหนึ่งเนี่ยฮะคือการเผาในที่โล่งเผาจากวัสดุการเกษตรนะครับแต่วันนี้เรากำลังมองถึงแนวคิด BCG ของรัฐบาลนะครับนอกจากเราจะห้ามเนี่ยเราอยากจะนำมาส่งเสริมทำให้เกิดรายได้ในพื้นที่นะครับซึ่งมันจะยั่งยืนมากกว่าพยายามที่จะ สร้างโมเดลว่าแทนที่จะเผาเนี่ยครับ ทำมาเอานวัตกรรมมาจับนะครับทำเป็นปุ๋ยบ้างทำเป็นก้อนเชื้อเพลิงบ้างอ่ะมันจะมีศักยภาพไหมนะครับที่จะสร้างรายได้ชุมชน
การนำฟางข้าวไปอัดก้อนทำอาหารสัตว์ และใช้เป็นเชื้อเพลิงในกระบวนการผลิตของโรงงาน จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐาน
วัสดุทางการเกษตรเนี่ยมันสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย ส่วนใหญ่เกษตรกรจะเผา เพราะว่าคิดว่ามันง่ายสุด แล้วกลายเป็นเผาเนี่ยไม่ได้สร้างคุณูปการใดๆเลย ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศสูงขึ้นมาก PM 2.5 เนี่ยสาเหตุสำคัญมาจากการเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกษตรกรได้เห็นทางเลือกอื่น ๆ ที่มันใช้ประโยชน์ได้ มันทำให้เห็นถึงการไม่เผาและสร้างมูลค่าให้เกิดกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการนำไปทำบรรจุภัณฑ์ต่างๆ หรือนำไปเผาเพื่อที่จะเผาในโรงงานในสถานที่ปิดเพื่อสร้างเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สสสยินดีมากที่ ทำให้เกิดทางเลือกในการลดการเผาทำให้เกิดชุมชนปลอดภัย
การลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมลดฝุ่น PM 2.5 ขณะเดียวกันเกษตรกรมีทางเลือกในการกำจัดตอซังข้าว แถมยังมีรายได้ หากขยายไปยังชุมชนต่างๆทั่วประเทศ ในภาพรวมของประเทศไทย จะส่งผลให้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ลดลง นำมาซึ่งอากาศและสุขภาพที่ดีในระยะยาว
ตอนนี้มาตรการที่ช่วยป้องกันหรือว่าลดการเผาเพื่อจะไม่ให้เกิด PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือ ทางสสส.ได้ทำหลายเรื่องนะคะ ห้องเรียนสู้ฝุ่น ห้องปลอดฝุ่นนะคะ แล้วก็ในแนวทางที่คุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือขอความร่วมมือในการลดการเผาในที่โล่งกับ 9 จังหวัดทางภาคเหนือค่ะ นี่คือ Health Connect ในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ